ชุมชนคุณธรรม ก้าวนำสู่ความพอเพียง สร้างสิ่งดีๆอย่าให้มีความเสี่ยง พวกเราพร้อมเพรียงด้วยจิตอาสา
ผู้ใหญ่ผู้นำหมู่บ้านชวนลูกชวนหลานพัฒนาบ้านเฮา ให้เจริญคือบ้านอื่นเขาให้บ้านของเฮา อยู่ดีทั่วกัน
ให้บ้านของเฮาอยู่ดีทั่วกัน
รวมคิดรวมทำร่วมแรงขยันขันแข็ง ฮักแพงแบ่งปัน สุจริตคิดดีสร้างสรรค์เป็นเครือข่ายกันร่วมพัฒนา
เป็นเครือข่ายกันร่วมพัฒนา
ให้พี่น้องได้ฮู้ว่าประเพณีคนไทยนี่ยิ่งใหญ่ในสากลนะครับตอนนี้ ทุก ประเทศในโลกนี่ครับได้เข้ามาเมืองไทยนี่ เป็นล้านคนนะครับช่วงนี้เมืองอุบลเฮาเป็นแห่งหนึ่งครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งณเวทีแห่งนี้นะครับ ถนนสายน้ำสายดอกไม้นะครับได้ สร้างสรรค์ขึ้นนะครับโดยความสามารถนะครับของฝ่ายบริหารเทศบาลนครอุบล ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้ผมเองกิตติพงษ์เทียมสุวรรณเป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี เป็นคนเกิดอยู่อุบลนะครับปฏิวัติคือเบาเล่าคักแท้ว่า เบาหยังมันก็บ่คล่องปานนี้ละเนาะแต่ว่ามื้อนี้มาร่วมนี่เพราะว่า เมืองอุบลเฮานี่ เรื่องประเพณีเรื่องวัฒนธรรมนี่มันยิ่งใหญ่ ก็เลยว่าจะเอาหมอลำนะครับหมอลำว่าจังไดวันสงกรานต์นี่
แต่พ่อข้าวแล้วมาได้ก่อนช้อนนำตอนนำ ตอนนำหมอลำมาแล้วอีกบันต่อกอดเด้อฟังดื้อละกันฟังดื้อใจฟัง
สงกรานต์นี่นั่งอยู่นี่มาล่ำเด้อ ถ้ามาล่ำนี่เดี๋ยว มีของเอามาให้กินนะ ไม่ให้กินนี่มีแต่ของดีเด้ของหน่อยเอาของหน่อยมาให้กิน <laughs> ผู้หญิงมักของใหญ่เด็กหน่อย ผู้ชายมักของหน่อยว่าซั่นว่าเพิ่นว่าคือสิเอาผำมีผำเด้อพี่น้องผำพืชจิ๋ว เป็น superfood ที่หูตัวผำเขาเอิ้นถ้าฝรั่งเขาว่าไข่ปลาคาเวียร์สีดำๆตัวนี้สีเขียวๆเขาผมเลยบอกว่าของน้อยมันยังว่าหูจักผำเนาะ <laughs> แล้วก็มีน้ำนะครับบักจองมาไก่กินอยู่หัน